สวัสดีค่ะ พาชมฝักโชคเก้าชั้นนะคะ ที่ถ่ายให้ชมอยู่นี่ก็คือฝักโชคเก้าชั้นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ฝักแก่มากแล้วนะคะ ฝักแก่มากแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ฝักแก่แล้วนะคะ ฝักที่แก่มากๆเขาจะหลุดออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บฝักที่แก่นะคะ แล้วที่เหลือที่ยังไม่แก่แล้วก็ ให้เขาอยู่กับต้นแม่เขาไปก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเป่งออกมาแบบนี้นะคะ รอค่อยๆให้เขาแก่ทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ เรายังไม่ตัดนะคะ เรายังไม่ตัด ค่อยๆมาเก็บเอานะคะ ฝักนี้ก็กำลังเริ่มแก่นะคะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ นี่คือต้นแม่นะคะ ต้นแม่นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ